สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเดินวัดบนช่อง Room728 นะครับ วันนี้อาจจะพาทุกคนไปเดินวัดกันที่วัดวิหารทอง จังหวัดพิษณุโลกครับ ไฮไลท์ของวัดนี้นะครับ นอกเหนือจากจะเป็นวัดในเขตของพระราชวังจันทน์แล้วนะครับ ยังมีพระปรางค์ศิลปะสมัยอยุธยาตอนต้น และวิหารพระอัฏฐารสศิลปะสมัยสุโขทัยอีกด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเดินวัดกันเลยฮะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ที่วัดวิหารทองครับวัดวิหารทองเนี่ยก็จะอยู่ในเขตของพระราชวังจันทน์นั่นเองครับหลายๆคนนะครับมาไหว้พระพุทธชินราชที่วัดใหญ่ใช่ป่ะแล้วก็ข้ามมาพระราชวังจันทน์มาไหว้สมเด็จพระนเรศวรแต่ก็อาจจะมีคำถามว่าในเขตพระราชวังจันทน์เนี่ยมีวัดร้างอยู่2จุดนะครับคือวัดอะไรบ้างวันนี้อาร์ตเลยคิดว่าอาร์ตพามาดูดีกว่าครับวัดแรกเลยครับวัดวิหารทองครับเดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันเนาะ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในเขตของวัดวิหารทองนะครับเราจะเห็นสิ่งปลูกสร้างอยู่3จุดครับจุดแรกก็คือวิหารทองครับหรือว่าตัวพระวิหารที่อายืนอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งจะเป็นที่ประดิษฐานของพระอัฏฐารสครับด้านหลังของอาตรงนั้นนะครับก็จะเป็นพระปรางค์ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวยอดไม่มีแล้วนะครับก็จะเหลือแค่ตัวฐานให้เราดูนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับที่ห่างออกไปนะฮะตรงนั้นนะครับตอนแรกอาเข้าใจว่าเป็นโบสถ์แต่ว่าอาไปอ่านเจอมามันไม่ได้มีปรากฏใบเสมาครับเราก็เลยอาร์ตก็เลยเข้าใจว่าน่าจะเป็นพระวิหารรองไว้ใช้ประกอบศาสนพิธีอะไรแบบนี้ครับอาร์ตไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าวัดวิหารทองเนี่ยอาจจะไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาด้วยซ้ำนะครับน่าจะเป็นเหมือนวัดที่ใช้ทำประกอบพิธีกรรมของวังเขานะครับไปยังไงเราไปวิหารแรกกันก่อนแล้วกันครับวิหารทองที่ประดิษฐานพระอัฏฐารสฮะ นี่นะครับทุกคนพอทางขึ้นเดี๋ยวนี้เขาทำบันไดไว้ดีแล้วนะพอเราเดินขึ้นมาครับสิ่งที่เรายังเห็นกันอยู่ก็คือว่ามันก็จะมีพื้นที่เรายังได้เห็นใช่ไหมครับแต่ว่าอาร์ตเดาว่าพื้นนี้ก็ได้รับการบูรณะมาเพราะว่าอิฐดูใหม่แต่ว่าเสาอะน่าจะเป็นเสาเดิมครับก็คือเสาที่รายล้อมอยู่ตรงนี้ครับเสาศิลาแลงนั่นเองครับแต่ว่าจุดไฮไลท์ที่ใครๆก็มักจะมาถ่ายรูปหรือมาไหว้พระขอพรกันนั่นก็คือพระอัฏฐารสที่อยู่ตรงหน้าอาร์ตนั่นเองครับอาร์ตขอเรียกส่วนตัวเองว่าพระสุคตละกันนะครับ เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะครับอาร์ตเข้ามาไหว้พระอัฏฐารสครับตัวพระอัฏฐารสเนี่ยเป็นพระองค์ใหญ่มากเลยนะครับที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นสร้างด้วยปูนใช่ปะครับแต่ว่าความจริงแล้วพระอัฏฐารสองค์นี้เป็นองค์จำลองนะครับจริงๆพระอัฏฐารสองค์เดิมครับสร้างด้วยสำริดครับก็เป็นลักษณะสีทองทั้งองค์เลยนะครับแล้วก็ตั้งอยู่วัดนี้ บางตำราบอกว่าตั้งอยู่ที่วัดวิหารทอง บางตำราบอกว่าองค์เดิมตั้งอยู่ที่วัดสุคตด้านหลังนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกันด้วยนะครับวันนี้นะครับ หลังจากนั้นครับรัชกาลที่ 3 ได้อัญเชิญไปอยู่ที่วัดสระเกศนะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากดูพระอัฏฐารสองค์จริงนะครับ ให้ไปดูที่วัดสระเกศครับ แล้วก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อครับ ชื่อพระสุคตอะไรสักอย่างยาวๆเลยย่อสั้นๆว่าพระสุคตครับ ดังนั้นที่เห็นอยู่ปัจจุบันนะครับ สร้างด้วยปูน ดังนั้นเป็นสีขาวนะครับ องค์จริงสีทอง องค์จำลองสีขาวนะครับ แล้วก็องค์นี้เนี่ยก็ตั้งไว้เขาเชื่อว่าตอนนั้นน่ะตอนที่ย้ายจากตรงนี้ไปที่กรุงเทพอะครับ พระอัฏฐารสตั้งอยู่ตรงนี้แล้ว ดังนั้นอาจจะมีตำราบางตำราบอกว่าตัวพระอัฏฐารสองค์จริงอะตั้งอยู่ที่วัดสุคตก่อนนะครับ วัดศรีสุคตก่อน แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ก่อนโดนย้ายไปที่กรุงเทพครับ ดังนั้นนะครับการสร้างองค์จำลองเนี่ยก็เลยสร้างไว้ที่เดิมที่มีฐานชุกชีอยู่นั่นเองฮะ จริงๆ อีกเหตุผลหนึ่งครับที่เขาสร้างองค์จำลองมาประดิษฐานไว้ตรงนี้ครับเพราะว่า ตรงวิหารทองตรงนี้เนี่ยนะครับมันมีฐานชุกชีครับมีฐานองค์พระองค์เดิมอยู่นะครับเขาก็เลยเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเคยประดิษฐานพระองค์ใหญ่ครับดังนั้นพอสร้างองค์จำลองมาก็เลยมาอยู่ที่ฐานของพระองค์เดิมนั่นเองครับแต่เราไม่มีทางรู้ว่าองค์เดิมคือพระอัฏฐารสองค์นี้หรือเปล่านั่นเองฮะ เมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราขึ้นไปไหว้กันก็คือพระอัฏฐารสนะครับบนอาคารหลังนี้นะครับถัดจากพระวิหารครับก็จะมีฐานของพระเจดีย์หรือพระปรางค์ครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันฮะ พอเราเดินเข้ามาใกล้ๆของตัวเจดีย์นะครับทำไมอาเรียกว่าเจดีย์ทั้งที่อาร์ตบอกไปว่าไม่มั่นใจว่าเป็นเจดีย์หรือพระปรางค์เพราะว่าเขาว่ากันว่าสร้างขึ้นในสมัย สุโขทัยใช่ป่ะดังนั้นเนี่ยน่าจะเป็นทรงพุ่มเข้าบินครับเดานะอันนี้คืออ่านมาเขียนไม่ตรงกันเลยครับแล้วก็ด้านนั้นจะเห็นปะก็จะมีบันไดทางขึ้นไปด้วยครับดังนั้นเขาก็เลยมีความเชื่อกันว่าบันไดทางขึ้นจะเป็นลักษณะของการที่พระปรางค์หรือเจดีย์องค์นี้เนี่ยนะครับมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุครับโดยรอบนะครับอาร์ตคิดว่าได้รับการบูรณะมาแล้วบ้างนะครับเพราะว่ามีรอยปูนสมัยใหม่อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าฐานเดิมฐานลูกฟักอะไรอย่างเงี้ยครับยังเห็นได้ชัดเจนมากๆครับดังนั้นอ่านว่าตัวฐานเจดีย์หรือฐานพระปรางค์องค์นี้เนี่ยของวัดวิหารทองก็น่าจะมาเดินรอบๆกันเนาะนะครับแล้วก็มีพี่เข้ามาแก้บนกันด้วยเว้ยแต่ว่าไม่กล้าถามว่า บนเรื่องอะไรอ่ะก็เลยคิดว่างั้นเรามาไหว้พระกันก่อนดีกว่าครับ ทีนี้เมื่อสักครู่นี้อันบอกแล้วใช่ป่ะว่าจะมีพระวิหารทองที่ประดิษฐานพระอัฏฐารสมีฐานเจดีย์ตรงนี้ และความจริงอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวอาจจะพาขึ้นไปก็คือฐานของพระวิหารอีกหลังหนึ่งครับ ซึ่งอันอ่านมายังไม่แน่ใจว่าเป็นพระอุโบสถหรือว่าพระวิหารอีกหลังหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีใบเสมาให้เห็นเขาก็เลยคิดกันว่านะครับน่าจะเป็นพระวิหารมากกว่า อย่างนั้นเดี๋ยวเราเดินรอบเจดีย์สักรอบหนึ่งแล้วเราเดินขึ้นวิหารที่2กันฮะ เอาละครับ ตอนนี้นะครับอาร์ตเดินออกมาจากพระเจดีย์แล้วนะครับ แล้วก็ด้านข้างของอาร์ตเนี่ยตัวพระอัฏฐารสก็เริ่มมีคนมาไหว้เยอะขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยประมาณ 3-4 โมงเย็นครับ แดดร่มลมตกคนก็เริ่มออกมาไหว้พระกันแบบสบายใจมากขึ้น ตอนนี้นะครับอาร์ตกำลังจะพาเดินไปที่วิหารหลังที่2ครับ อย่างที่อาร์ตบอกว่าอาจจะเป็นพระอุโบสถก็ได้ แต่ว่าไม่มีหลักฐานการขุดค้นพบ พระใบเสมานะครับพอไม่มีการขุดค้นพบใบเสมาเนี่ยเขาก็เลยตีความไปเลยครับว่านี่อาจจะเป็นพระวิหารหลังที่2ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนากัน เดินทางมาถึงด้านหน้าแล้วครับเดี๋ยวอาร์ตถ่ายเข้าไปให้ดูแล้วกันนะครับ และตอนนี้นะครับอาร์ตเดินขึ้นมาบนพระวิหารหลังที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอาร์ตว่าลักษณะก็จะเหมือนกับพระวิหารทองอะครับน่าจะเหมือนพระวิหารหลังแรกก็คือพื้นเนี่ยได้รับการบูรณะมีขนาดเท่าๆกันนะครับแล้วก็มีเสาหินศิลาแลงอยู่เต็มเลยครับอยู่รอบเลย แต่ที่พิเศษก็คือว่าตอนที่เราไปไหว้พระอัฏฐารสนะครับอยู่บนฐานชุกชีอยู่แล้วใช่ปะเราไม่มีโอกาสได้เห็นว่าฐานชุกชีเดิมเป็นอย่างไรครับแต่ว่าพระวิหารหลังที่2นะครับอาร์ตเดาเอาเองนะว่าตรงเนี้ยครับน่าจะเป็นฐานชุกชีไว้ประดิษฐานพระหรือเปล่าครับถึงจะมีพื้นที่ตรงนี้แบบนี้ไว้นะครับก็ดีอ่ะอาร์ตไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับ จริงๆการมาวัดวิหารทองเนี่ยอาร์ตในฐานะที่เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับก็เลยอยากมาแชร์เพราะว่าอาร์ตมาพิษณุโลกค่อนข้างบ่อยมากๆครับอาร์ตสงสัยตลอดเวลามาไหว้พระนเรศวรนะว่าโบราณสถาน2ที่ที่เป็นวัด2ที่ในพระราชวังจันทน์นะคืออะไรบ้างก็เลยรู้สึกว่าอาร์ตไปหาข้อมูลมาดีกว่าแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังแต่บอกเลยนะครับว่าข้อมูลไม่ได้หาง่ายเลยครับสำหรับคนธรรมดาอย่างเราดังนั้นถ้าใครมีประวัติมีตำนานหรือว่าอาร์ตเล่าอะไรผิดไปเนี่ยรบกวนเลยครับคอมเมนต์บอกอาร์ตหน่อยครับเพราะว่าอาร์ตก็อยากรู้เหมือนกันว่าเรื่องจริงเป็นยังไงเนาะนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้อาร์ตเดินออกมาจากวัดวิหารทองแล้วครับแล้วก็กำลังจะเดินไปวัดศรีสุคตครับซึ่งอยู่ด้านหลัง อยู่ติดกันนะครับความจริงแล้วนะครับตัววัดวิหารทองเนี่ยเมื่อสักครู่ตอนที่อาร์ตไปเดินเดินรอบพระเจดีย์ครับอาร์ตพูดว่าอาร์ตอ่านมามี2ตำราใช่ปะตำราแรกบอกว่าเป็นพระเจดีย์ทรงปรางอีกตำราหนึ่งบอกว่าเป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินอาร์ตก็เลยสงสัยอ่ะพูดออกไปแล้วรู้สึกเหมือนแบบพูดอะไรผิดปะวะก็เลยไป research ครับอยู่สักพักหนึ่งหลายเว็บเหมือนกันครับสรุปว่า90%นะครับเขาเขียนเหมือนกันว่าเป็นเจดีย์ทรงปรางครับอย่างนั้นอาร์ตขอสรุปเลยครับว่าเมื่อกี้ที่อาร์ตพูดว่าเป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินนั้นน่ะอาร์ตพูดผิดครับความจริงในวัดวิหารทองต้องเป็นพระปรางครับดังนั้นฐานที่เราเห็นคือฐานของพระปรางนั่นเองครับกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยที่พูดผิดไปแล้วก็โชคดีที่ตัวเองเอะใจแล้วก็ไป search มาครับ
และทั้งหมดนี้นะครับคือการเดินวัดที่วัดวิหารทองจังหวัดพิษณุโลกครับอาร์ตหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับแล้วก็คลิปต่อไปเราจะไปเดินวัดกันที่ไหนฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ